ก็บอก พอกินคำใหญ่อะไร
ตามเฮา
สบายดียามเช้าๆนะทุกคนวันนี้ก็เป็นมื้อที่สองของเฮาอยู่ป่าแล้วนะ ตอน นี้ก็ เพื่อกระตื่นไปละ
สบายดี
<laughs> อยู่ห้องตัวขอคอยถ้าตื่น เดี๋ยวนี้ก็กำลังนึ่งข้าว นึ่งสุกละ จะสุกละ
มากินปิ้งปลาหมดเลย อะไรต้องหม้อกินหมดกิน
มา มีปิ้งปลานะ
สุดท้าย
อู้ฮ้อนนะดิ กินสุดท้ายก็ไม่กินหมดเอา อาซิมได้ตัวนึง ข้าวกิน
โอ้
ข้าวเข้านะ มันไม่มีบนเท้านะ อีกี้อีน้อย มันมาแต่ละตัว เอาวงตาข้าวเหนียว กินข้าว
กินปลาเพิ่น
กันได้ งั้นกินข้าวกินปั้นทุนก่อน
ปลาเพิ่น
บาแค่ ปลากินนั่นนะ ปลากินได้ ครับผม
ปลานี่
ค่ะ
เก็บละ
น้ำนี่เขาก็เยอะโลพักได้เยอะโลพักตะเปะอันนั้นของเมื่อวานนี่พอ ตะเปะมันมียาก็ ชื่อเลือกพักตะเปะ
อีแม่อันมึงหาอันกูหาค่ะอีแม่
พักตะเปะมันอะไร พอกูมาก็มาแล้ว
ลายขนาดบอกว่ามา
มาเยอะละ ว่างโต๊ะเจ้ามีปลานะถือเบิ่งลายหนึง
ว่างตัวเทิงนะ
ว่าง เออว่างโต๊ะเจ้าเอาว่ามีปลาเถอะ
มี
ถือสองชับโต
แต่ขี้เหงื่อ
บ่ว่างนะแหงลายได้ฟังตัวอันตัวบกาลงนะ
เออ เออ เดี๋ยวขำแล้วเนาะขำไป
เราก็มา ปิด ป่าออตะมอง ปิดมองอตป่า
มองว่าแตะปลา
<laughs> ปิดได้อยู่บ่ดี ยุงคักเลย
ยาน
เน่าละ กลิ่นหึงละ
เว้าไป ว่าเฮาก็ขึ้นมากินนี่
ลูกมันถือแต่คืนนี้ จ้ะ
ไก่เด้เกินกี่เกินเกินเกินกี่เกินเกินอยู่
ท่านจะได้บ่
คืนนี้ที่นั่น ไปเช้านี่เท่าไหร่ ย่างไปหาน้ำ
ตายแล้วตัวนี้กะมันตี
มาสองโตนี่ไป
แม่เอาแน่ตกไปละ
ต้องไปปุ๊บปุ๊บไปพอ
มานี่ไปนำ
มันน้อยไปนำ
นี่มันไปนำ
มาไปนำบ่ประมาณ
บ่ค่อยไปมื้อเช้านั่นไปนำคอย เบียนคอยกลับมาคอยปั้นกินข้าวคอยก็ มาส่งมัน คอยก็ส่งเลย มาตัวใหญ่ยังไงไปนำเลย
น้อยนะ ตัวอัน
นั่นเด้ สองตัวนอนเตอรถไฟ ตัวหนึ่งก็เตออู้คนน่ะ สองโถล่ะ
อีด่างกับอีน้อย นี่ค่ะอัน
บ่ปากมันได้สิ
เฮาปิด
ว่ามันคือ
ปลาไปป่า
ป่าแล้วกับแม่คอยกันเยอะเอ็ดปิ้งว่าไหม
ยิงแล้วก็ นั่นกว่าน้ำ
ว่า
ปลาแห้ง
คือปิ้งหมด
นั่นคือกบ
กบ
เอฟเอาไปเฮงเดียวนั่นโมคือเดียวมัน
เฮ้ยเดียว
เอาไปเฮงเดียวกับนาว
ไม่ ไป
ว้าย
เอากบไปหนึ่ง พอก็เยอะมากปรุง น้ำต้ม อันป่นกบ อันก็เกลือหน่อยก็ <laughs> เอาเสื้อได้
บ้างบ้าง
ไปข้างนอก <laughs> เธอลายเสียบลาย เธอน้อยเสียบน้อย เอา มันมีโน่ครับ คือเดินหัวเธอ คิดเชื่อก่อน งานมันยาก
เอ้าเจ้าสิเฮ็ดหยัง
แป๊บนึง กบลงแล้ว น้ำพูดล่ะ
กบโดดน้ำ
มันก็ปิ้งปลาคอใหญ่
<laughs> มีโทรหดกบซ้ำมือเนี่ย
เอาน้ำตื้อแล้วมีพ่อ
มาคิดกระต้มน้ำเอาเดียว โคกไปมีเอา ป่นสมอ
เผ็ดๆจังแซ่บ
เป็ดลายก็
คือว่านี่ล่ะ
เผ็ดคืออันแกงหน่อไม้นี่สิบ่ได้ แต่เผ็ดป่นกบแซ่บนะเผ็ดป่นกบ
ชำนี้เนาะมีเอาลาย
แซ่บๆเด้อหมอเอ้ย
มีเอาลายดอกมาคิดยามันเผ็ด
ทำโน่น ทีนึงมาเฮือนนึงมาป่านี่
มันหลายโพดแล้วมาคิดนี่ล่ะ
ป่าเอาพวกไม้เอามันจะมีแซ่
เอาเชิญแล้วนะ
นี่สงนอน มัวป่า
กบลง
ป่าเลยได้สองไง
ปลาเตะ กระแหลกเขาตาเสะ
ให้
แซ่บ
สีหน้าคนเฮ็ดกะ <laughs> เหลืออกเหลือใจ
อู้ ตอน เขาอ่อนกบลง
ลวกผักตะเปียกผักกระโดด
มันเข้านะมัน ป่นกบกับปิ้งปลา
ซึมออกไกล
ปิ้งปลากดก็มี ก็บอก พอกินคำใหญ่อะไร
สามห้า
ไอแม่ป้าไม่กิน